หมีก็จะ burst สกาเลตก่อนเลยเดี๋ยวหมีจะทดลอง damage ให้ดูเห็นไหมครับ ตอนแรกเนี่ยฟันประมาณหมื่นกว่าเห็นไหมดูดิคีที35,000 20,000ปับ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 คือ damage พุ่งมากนะครับ นะเลือดบอสเราเป็นน้ำหรือปับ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  เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับนีโนคุนิหรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆ ใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Nikke นะครับ ตูดใหญ่นมสะพรึงนะครับผม ก็วันนี้หมีจะมาขออนุญาตรีวิวสกาเลตนะครับ แล้วก็ทีมที่จัดนะครับ ซึ่งหมีมองว่ามันผ่านด่านง่ายมากนะเผื่อสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะรี ID และอยากมาเริ่มเล่นเกมใหม่นะครับ ตอนนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะเพื่อนๆจะเลือกลาปาร์ตก็ได้หรือว่าจะเลือกสกาเลตก็ได้ แต่ว่า ถ้าเกิดลาปาร์ตเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถที่จะ กดเนี่ยแล้วสามารถไปแลกเศษได้ให้เลื่อน 3 ง่ายมาก ส่วนสกาเลตนี่โคตรยากนะสกาเลตเนี่ยหมีจะบอกว่ามันเป็นพิมพ์กิมที่ถ้าเกิดเพื่อนๆดวงไม่ดีเนี่ยอย่างมากก็ออกแค่ตัวเดียว <laughs> เลื่อน 1 เลื่อน 2 ยากครับ จริงๆนะเพราะมันไม่มีแลก มีขออนุญาตพูดความแตกต่างก่อนเลยนะ เห็นปะ อันเนี้ยมันมีพิมพ์กิมแค่ตัวเดียวนะ แต่มันไม่มีสกาเลตนะ เกมมันคงกลัวว่าเอามาใส่แล้วมีแลกมันจะโกงไปหรือเปล่า อันนี้หมีไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเรามาเริ่มรีวิวดีกว่าเลยนะครับผมก็เดี๋ยวหมีจะบอกตัวที่ combine กับสกาเลตแล้วเล่นง่ายนะ คือเล่นง่ายแต่ที่นี้มันถึงว่าเล่นลุยด่านหูผ่านง่ายมากตีบอสปบปบปบแตกหมด คืออันนี้มีขออนุญาตพูดถึงตัว burst หนึ่งที่ช่วยสกาเลตก่อนเลยนะครับ ตัว burst หนึ่งที่ช่วยสกาเลตที่ดีที่สุดคือลิเตอร์นะ แต่เดี๋ยวหมีให้ดูก่อนหมีไม่มีนะเดี๋ยวหมีให้ดูก่อน หมีจะมีตัว burst หนึ่งที่ดีสุดแค่วอลลุ่มกับมิรันดาแต่ว่าหมีลองแล้วมิรันดาแรงกว่าวอลลุ่มอ่ะคือพยายามลองหลายทางแล้วถ้าเป็นสกาเลตนะเราพูดถึงสกาเลตอ่ะเพราะว่าสกาเลตมันเน้น critical แต่ว่าอย่างที่บอกตอนนี้มันมีในเรื่องของค่า critical มัน bug อยู่ มันเลยอาจจะไม่ส่งผลทำให้มิลินดาเนี่ยออกมาเยอะ เพราะนั้นตัว burst หนึ่งอันนี้หมี confirm เลยว่าควรจะเป็นลิเตอร์ แต่ว่าโดยอีก 4 ตัวเนี้ยเนี่ยถ้าเพื่อนๆแต่งใส่ตามหมีตัวที่ 2สกาเลตตัวที่3ไพวิตี้แล้วก็ตัวที่ 4แอมมี่แล้วก็ตัวที่ 5เฮมจะดึงพลังของสกาเลตทำให้สกาเลตโหดมากนะทำให้ผ่านด่านเล่นเล่นอะไรทุกคอนเทนต์ในเกมนี้จบได้หมดเลยอะ ยกเว้นด่านที่พลังต่อสู้เยอะกว่าเราเยอะอันนี้ก็ต้องลำบากหน่อยนะ เดี๋ยวมีขออนุญาต รีวิว 5 ตัวละครที่ช่วยส่งผลสกาเลตทำให้สกาเลตเก่งกว่าเดิมมาก ไม่มากก็น้อยนะครับเราขอพูดถึงสกาเลตก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้นางเป็นนางเอกเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นที่แบบเพิ่งจะมาเริ่มเล่นใหม่อาจจะคิดเฮ้ยทำไมเราต้องดีสกาเลตทำไมใครๆก็พูดต้องสกาเลตสกาเลตทุกคนเลยเบื่อชื่อน้องมากเดี๋ยวมีขออนุญาตอธิบายให้ฟังนะครับ skill 1เมื่อใช้งานการโจมตีเข้าเป้า10ครั้งซึ่งสกาเลตอ่ะเวลานางฟันนางจะเอาดาบฟันซึ่งเร็วมากกดค้างแป๊บเดียวคือ10ครั้งจะได้ attack ฟรีๆเลยเห็นไหมครับ 20% stack ได้ทั้งหมด5ครั้งอยู่เป็นเวลา5วิ skill 2ส่งผลกับผู้โจมตีเมื่อมีโอกาส 30% ที่จะไล่ถูกโจมตีสร้าง damage 115% ของ Attack ส่งผลกับไล่เมื่อ HP ต่ำกว่าเห็นไหมจะบวก Critical Damage และ skill เนี้ยเวลาฟันนางจะมีโอกาสติดเบิ้ลด้วยซึ่งทำให้สกาเลตเนี่ยมี damage ที่ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเกมดีกว่า อาจจะสูสีกับลาปาตอนนี้นะ ต่อไปนะครับ burst skill นะครับเวลากดใช้เนี่ยน้องจะโจมตีหมดเลยทั้งกลุ่มน้องจะเอาดาบฟันยักษ์เลยดาบเดียวแล้วก็ระเบิดเลยทั้งกลุ่มก็จะเป็น damage 636% นะครับแล้วก็ บวกอัตรา critical อย่างที่บอกนะสกาเลตจะเป็นตัวที่ buff damage critical ตัวเองใน skill 2แล้วก็ เพิ่มอัตรา critical ของ burst skill ด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่นคู่กับแอดมี่ที่บวก critical อย่างเงี้ยหรือว่า มิลินดา หรือว่าไพวิตี้ซึ่งพวกนี้มันจะส่งผลกับ critical แล้วก็ ทำให้เราเนี่ย reload กระสุนไวมากครับทำให้สกาเลตเนี่ยดึงพลังให้ออกมาประสิทธิภาพแล้วเฮมเนี่ยมันจะมีในการช่วยที่ทำให้สกาเลตเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตพูดทีละตัวแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับผมตัวที่หมีมองว่าเป็นตัว buff ที่แต่เอาจริงๆดอลลาร์ดีกว่าแอดมี่นะแต่ว่าหมีไม่มีดอลลาร์หมีก็เลยใช้แอดมี่นะครับแอดมี่ดียังไงเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับเมื่อ skill 1เมื่อใช้งานเมื่อถูกโจมเมื่อโจมตี 20 ครั้งเห็นไหมส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดคือ damage charge damage charge ก็พวกปืนที่มันต้องกดชาร์จนานๆนะครับแอดมี่ก็จะช่วยในเรื่องนี้นะครับ ส่วน skill 2นะครับส่งผลกับพันธมิตรที่มี Attack สูงสุด2 unit เห็นไหมครับ damage ที่ได้รับ 19.1 เป็นเวลา 10 วินาทีก็คือ เพิ่ม Attack ฟรีๆเลยให้กับพันธมิตรเราก็แน่นอน Attack ที่สูงสุดของเรามันก็ต้องเป็นสกาเลตกับเฮมอยู่แล้วถูกไหมฮะ ต่อไปอันที่ 3 นะครับ เมื่อเราติด burst skill ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดเลยก็คือเพิ่มความเร็ว reload เห็นไหม 38.94 ทำให้สกาเลตโอ้โหแบบลักไล่ชักไล่ชัก แล้วก็ damage critical เนี่ยบวก 18% แต่ว่าตอนนี้ damage critical มันเหมือน bug อยู่นะเท่าที่หมีฟังมาแต่ว่าหมีก็ยังเห็นว่ามันก็ยังติดบ่อยอยู่นะ ตัวต่อไปนะครับ ซึ่งช่วยจะเสริมทำให้สกาเลตเนี่ยเก่งกว่าเดิมมาก คือสกาเลตมันจะเป็นตัวที่เวลาตีเนี่ยเลือดมันจะลดเรื่อยๆถูกไหมครับ แล้วเวลาเรากด ulti ของเฮมเนี่ย พอสกาเลตตีเนี่ยสกาเลตตีแรงมากมันเลยดูดเลือดเร็วมาก คือหมีจะบอกว่าพอกด ulti เฮมปุ๊บนะสกาเลตเหลือขีด2ขีดเนี่ยสกาเลตฟันแป๊บเดียวเลือดเต็มเลยครับ skill 1เมื่อใช้กระสุนนัดสุดท้ายก็คือน้องจะยิงเป็นกระสุนไรเฟิลเห็นไหมครับ ความจุคือ 6 นัด พอเรายิงนัดที่ 6 หมดไปเนี่ยน้องก็จะบวกส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดก็คือบวกอัตรา critical ของการโจมตี ก็มันก็ส่งผลโดยตรงกับสกาเลตอยู่แล้ว เพราะว่าสกาเลตจะเป็นตัวที่มี buff critical แล้วก็ critical damage อยู่แล้ว ก็จะบวก 10% ฟรีๆเลยเห็นไหมฮะต่อไป skill 2นะครับ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด damage ส่วนที่ขัดจังหวะ 2.3%อย่างถาวร เมื่อใช้งานเข้าสู่ burst stream ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดคือบวกทั้ง Attack 9.15%เห็นไหมแล้วก็ skill 1บวกอัตรา critical ด้วยก็เลยโดยตรงกับสกาเลตเลยนะครับ ส่วน ulti ก็คือพอเวลาน้องกดใช้เนี่ยน้องจะเอาปืนใหญ่ยิง แต่ว่ามันโดนตัวเดียวนะ ทั้งที่ปืนใหญ่จริงๆอ่ะมันควรจะยิงโดนทั้งจอนะ อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมาก damage 900 900%ส่งผลให้กับพันธมิตรทั้งหมดก็คือพอหลังจากน้องไล่ไปเสร็จเนี่ยทุกคนจะตีดูดเลือดหมดเลยครับ แต่ว่าพวกที่ damage แรงอย่างสกาเลตเนี่ยตีแป๊บเดียวเลือดจะเต็มเลย เลยส่งผลทำให้สกาเลตเนี่ยเป็นทำให้สกาเลตยืนได้นานที่สุดถ้าใช้เฮมนะ แล้วจะส่งผลทำให้สกาเลตบวก damage หนักมากนะครับ ต่อไปอันนี้มีขอพูดถึงตัว burst หนึ่งนะ อันนี้ขออนุญาตพูดนิดนึงด้วยว่าถ้าเพื่อนๆจะลงตัว burst 3เพื่อนๆลงแค่ควรลงแค่2นะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปลงตัว burst 3เนี่ย อีกตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้กดครับ เพราะว่า burst 3มันก็จะวนต่อ2ตัวทันถูกไหมเพราะนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้องอีกลงอีกตัวหนึ่ง อันนี้มีแค่แนะนำเฉยๆนะ ต่อไปมิลินดานะครับ แต่ว่าอันนี้มีขอพูดนะตัว burst หนึ่งที่ดีสุดนะตอนนี้ก็ยังเป็นลิเตอร์อยู่จนกว่าเขาจะแก้ critical damage มิลินดาอาจจะแรงพอๆกับลิเตอร์ แต่ว่าตอนนี้ที่หมีใช้อ่ะหมีว่ามิลินดาหมีแรงกว่าวอลลุ่มเยอะเลยนะ ถ้าเกิดเอาสกาเลตวัดกันอ่ะ Skill หนึ่งนะครับ เห็นไหมเมื่อเปิดใช้งานโจมตีเข้าเป้าจะเพิ่มอัตราแม่นยำอันนี้ไม่ค่อยอะไรมาก ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด skill 2เมื่อใช้งานตอนเริ่มต้น burst stream ก็คือกด ulti ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดเห็นไหมครับ damage critical บวก 23%ซึ่งตอนนี้มีกด burst stream แล้ว 4 ตัวละครเนี้ยคู่กันเนี่ยทำให้สกาเลตหมีเนี่ยดามโอ้โห critical รัวๆๆมากแล้วแรงมากนะ บวก damage critical 23.99%แต่อย่างที่บอกตอนนี้ critical มันยัง bug อยู่นะ นี่ขนาด bug หมีก็ยังว่าแรงเลยนะ ถ้าไม่ bug อ่ะอาจจะสูสีกับ buff ของลิเตอร์นะครับ แต่นี่หมีก็ไม่แน่ใจนะ ไม่กล้า confirm นะครับ ต่อไป burst skill เห็นไหมครับ จะบวกให้กับพันธมิตร attack สูงสุดแต่ไม่ใช่ตัวเองก็คือแน่นอนก็ต้องเป็นสกาเลตอยู่แล้วสกาเลตก็จะได้ทั้ง damage critical ของ skill 2แล้วก็บวก attack เนี่ยอีก 30%เป็นเวลา 10 วิแล้วก็บวก damage critical อีก 40%เท่ากับว่า เราได้ damage critical ตอนติดช่วง burst ติดตอน burst เนี่ยของมิลินดาเนี่ยได้ 23 กับ 40% ฟรีๆเลยประมาณ 60%เท่ากับบวกกับของสกาเลตอีกเกือบ 10%แล้วก็บวกของตัวอื่นเนี่ยทำให้ damage critical ของสกาเลตทะลุไปเกือบ 100% เลย แต่อย่างที่บอกนะตอนนี้ damage critical มันยัง bug อยู่ แต่เท่าที่หมีลองตอนนี้มันก็ยังแรงมากเลยนะ แต่พูดถึงอนาคตมันน่าถ้าเกิดมันปรับแล้วมันก็คงจะแรงกว่านี้นะ ต่อไปก็คือ Privity นะครับ เป็นตัวที่แจกนะสำหรับเพื่อนๆที่เปิดไม่ได้จริงก็อย่าลืมทำกิจกรรม 7 วันนะครับ น้องมีผลกับสกาเลตมากนะเรามาเริ่มที่ skill 1เห็นไหมครับ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดไล่เมื่อเข้าสู่ burst stream บวก attack 20% ความเร็ว reload เนี่ยสำคัญกับสกาเลตมาก มีจะบอกว่าไอ้ตัวพวกนี้เวลาเข้ามันจะเก่งตอนมันจะดึงผลประสิทธิภาพออกมาตอนที่เข้า burst ตอนที่เข้าสู่ burst mode พอเข้า burst mode เห็นไหมบวก attack 20% สกาเลตก็ยิ่งตีแรงไงเลย แล้วก็บวกความเร็ว reload 35%ก็สกาเลตมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือการ reload ครับเวลาหูน้องชักดาบนานมาก ถ้าเราได้ไพวินตี้ตอนเราเปิด burst เนี่ยจะทำให้ไล่เร็วมากครับไล่ดาบปับปับปับ ความเร็ว reload บวก 35%แล้วก็ความจุกระสุนลดลง 50%ก็หมายถึงว่าสมมติสกาเลตมี 20 นัดใช่ป่ะ ถ้าเราได้ burst มาเนี่ยจาก 20 นัดจะเหลือ 10 นัด จะทำให้สกาเลตแบบตีแป๊บเดียว 10 นัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมด พอหมดเสร็จมันก็ไล่ปุ๊บปุ๊บเสร็จเลยชักน้องชักดาบ 2 วิปุ๊บปุ๊บแล้วก็ฟับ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 ต่อ หมีว่ามันดีกว่านะ skill 2ส่งผลกับเป้าหมายเมื่อใช้งานกระสุนนัดสุดท้ายยิงนัดสุดท้ายอ้าวอันนี้ตีกับมอนนะ อันนี้ไม่มีผลอะไรมาก burst skill ส่งผลกับศัตรูทั้งหมดสร้าง damage 312% damage ไม่แรงมากแต่ว่ามันจะติด stun ก็คือสมมติตอนเรากำลังแย่อย่างเงี้ยแบบโหศัตรูล้อมเลยเป็น 10-20 ตัวอย่างเงี้ยการที่เรากด burst skill ของPrivity เนี่ย จะส่งผลทำให้เรารอดชั่วคราวแน่นอนเพราะว่าศัตรูจะติด stun หมดเลย 3 วิ ก็ขอให้เพื่อนๆ combo การใช้ skill ดีๆครับแต่ว่าที่มันดีจริงๆของ Privity ที่หมีดูคือ skill 1เพราะว่ามันจะทำให้สกาเลตแบบเก่งกว่าเดิมมากอะใช้คำว่ามากเลยนะ อันนี้หมีก็รีวิวตัวละคร 5 ตัวนะครับผมว่าตัวละครพวกนี้ถ้าใช้คู่กับสกาเลตเนี่ยมันจะส่งผลเนี่ยทำให้น้องเนี่ย จากไม่ burst กับ burst เก่งกันคนละคนเลยอะแต่ว่าหมีไม่มีเลเตอร์ให้ลองนะ ถ้าหมีมีเลเตอร์ลองเนี่ยเดี๋ยวหมีจะบอกเลยว่ามันดีกว่ามันแรงกว่ามิเรนด้าแค่ไหนนะ เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปทดลองตัวบอสชั้นที่ แบบที่ 12 นะครับ ซึ่งเป็นคล้ายๆบอสแมงมุมนะ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่า combo เนี่ยของที่หมีบอกให้ฟังเนี่ยของ มิลินดาแอดมี่ ไพวิตี้ แล้วก็เฮมแล้วก็สกาเลตเนี่ยจะส่งผลทำให้สกาเลตเนี่ยดึงประสิทธิภาพออกมาเยอะกว่านี้ไหมครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยทีมหมีถ้าเกิดหมีมี มีมิลิเตอร์เนี่ยเดี๋ยวลองมาแทนมิลินดาเดี๋ยวจะบอกได้เลยว่าตัวไหนดีกว่ากันแต่ว่ามิลิเตอร์น่าจะดีกว่าแหละเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ค่าคีมัน bug อยู่นะอนุญาตลองทดลองเล่นให้ดูเลยนะครับว่าเวลาหลังเข้า burst เนี่ยมันทำให้สกาเลตแรงขนาดไหนซึ่งไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะมีลูกเล่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะมี เขาเรียกว่าไงนะมันจะเป็นตัวกลมๆอยู่ข้างๆเนี่ยเราต้องพยายามฆ่ามันนะครับ หมีก็จะ burst สกาเลตก่อนเลยเดี๋ยวหมีจะทดลอง damage ให้ดูเห็นไหมครับตอนแรกเนี่ยฟันประมาณ10,000กว่าเห็นไหมดูดิคีที35,000 20,000ปับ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 คือ damage พุ่งมากนะครับ นะเลือดบอสเราเป็นน้ำหรือปับปับปับเดี๋ยวมีขออนุญาตเนี่ยมันจะมีตัวล่องหนตรงนี้ไอตัวพวกนี้ต้องตีนะครับสำหรับบอสตัวนี้ไม่งั้นมันยิงเลเซอร์แรงมากนะ เห็นปะพอเราตีแป๊บเดียวเราได้ buff แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเลื่อนรถเราก็ มากดเฮมต่อนะครับซึ่งเฮมเนี่ยก็เห็นปะตีแป๊บเดียวเลือดเต็มเลยสกาเลตดูหมีเห็นปะดูปับปับเลือดเพิ่มโอ้โห สบายมากครับ นี่นายคือบอสเหรอเนี่ยทำไมเราเลือดเต็มตลอดเลยนายโอ้โห นะตัวอื่นเนี่ยสกาเลตจ้องเนี่ยเล่นบอสเลยเห็นนะเนี่ยเสร็จแล้วหมีก็ buff สกาเลตต่อเนี่ยเห็นไหมตอนแรกปกติฟัน10,000เห็นไหมพอ buff ที่30,000ดูดิ critical damage พี่หมีเห็นว่ามันเห็นผลอยู่แต่มันไม่ค่อยติดมันอาจจะ bug อยู่หรือยังไงไม่รู้แต่ว่าที่ดูตอนนี้คือ damage แรงมากเห็นไหมดูดิบอสตายแล้วอะบอสคือแบบโอ้โหขนมขนมมากเลยอะ คืออันนี้พูดเลยนะว่าถ้าเราไปตีบอสตีด่านอะไรอ่ะอ้าวมันให้ tier 7มาด้วยโอ้แรงมากเลยแย่นะเจ้าจุ้ง คือหมีจะบอกว่าถ้าเปิดเราตีศัตรูเนี่ยที่ พลังต่อสู้เรามากกว่าเนี่ยผ่านแน่นอนนะ 100% เลย ต่อให้บางด่านศัตรูเลือดมากกว่าพลังต่อสู้มากกว่าสัก500 1,000ก็ยังมีโอกาสผ่านแต่ว่าอาจจะต้องเอาสกาเลตพยายามจี้บอสหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นการรีวิวจากหมีเองนะครับผมก็นี่เป็นการใช้จริงจากประสบการณ์จริงนะก็โอ้โหเกมนี้มันขายทุกขั้นตอนจริงๆว่ะผ่านบอสยังขายคิดดู อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใช้จริงของหมีนะตอนนี้สกาเลตหมีเลื่อน2อยู่ก็อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันเก่งจริงๆนะมันไม่ได้แบบแค่ราคาคุยไง ไม่ได้แบบแค่ราคาแค่บอกว่า tier S แล้วต้องเก่ง อันนี้ก็คือแต่ว่าอย่างที่บอกสกาเลตมันจะมีปัญหาเรื่อง reload มัน reload ช้าถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะมี Privacy ซึ่งมันช่วย reload ตอนเข้า burst เนี่ย มันจะช่วยแบบโอ้โหสกาเลตแบบชักดาบฟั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 บนี่หมีจะบอกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่นโหมดนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่นโหมดห้องจำลองเนี่ยหมีจะบอกว่า ถ้าเพื่อนๆได้ buff reload อ่ะมันจะมีอยู่2 buff ใช่ป่ะ35กับอีก buff หนึ่งเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าสกาเลตมันชักแค่วิเดียวเลยเว้ยชักวิเดียวแล้วก็แบบชักฟุบแล้วก็ฟันต่อฟุบฟุบฟุบแล้วก็ชักใหม่ฟุบฟันฟุบฟุบฟุบ อันนี้ก็เป็นการรีวิวสกาเลตให้ดูนะครับเผื่ออาจจะช่วยเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ ที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้วถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ลองรีหาสกาเลตดูได้นะครับอันนี้หมีก็รีวิวให้ดูนะว่าน้องเก่งจริงไม่ได้แค่ราคาคุยจริงๆนะ ส่วน เพื่อนๆจะตัดสินใจอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะโดยส่วนตัวหมีเลื่อน2แล้วไงอันนี้ก็เลยเอามารีวิวแต่จริงๆอยากตอนแรกว่าจะรอเลื่อน3แล้วค่อยมารีวิวแต่ว่ามันเปิดไม่ได้ ยังไงถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ไงก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube บอกหมีได้มาให้กำลังใจได้จะพิมพ์บวกๆก็ได้ครับหรือว่าจะอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Nikke ตูนไก่นมสะพรึงก็บอกหมีได้นะครับยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ น้องสกาเลตดึงๆเร็ว ดึงดึงดึง